สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะเข้ามาแล้วนะอย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์นะกด subscribe ด้วยนะฮะ เอ่อเมื่อวานนะครับผมได้ทดลองเอ่อที่ว่าไปดู TikTok ใช่ไหมฮะแต่ว่าผมมาเปิดผิด วันนี้ผมจะมา เอาใหม่นะครับเอาใหม่เพราะว่าเมื่อวานนะฮะผมก็ดูหลายๆคลิปนะฮะที่ TikTok ก็ทำใช่ปะทีนี้คือเราไปดูแล้วเราจำมาทำผิด วันนี้ผมจะมาพิสูจน์ใหม่นะครับเป็น Ep2 แล้วกันนะฮะอ่าอย่างคันนี้นะครับอย่างคันนี้ ซี เอ็กซ์ สาม นะฮะ ซี เอ็กซ์ สาม ปี สองพันสิบหก นะตัวนี้ก็จะใช้รีโมทนะฮะ ก็คือจะมีเซ็นเซอร์นะฮะตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวมาก็ลองดูคลิปใหม่อีกทีหนึ่งครับ ขอเปิดดูคลิปนะฮะ จะไม่ให้พลาดอีกแล้วครับโหหน้าแตกมาก เอฟ ซี ก็บอกเฮ้ยพี่เต้ทำผิด
โหหน้าแตกมาก เอฟ ซี ก็บอกเฮ้ยพี่เต้ทำผิด
<laughs> โอ้ยขำมือกล้องเขาก็ไม่บอกเรานะฮะว่าเราทำผิดนะฮะอ่ะขอดูอีกนิดนึง อ่าซ้อมเลยครับซ้อมนี่ ขอดูหน่อย นะครับขอดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวทดสอบก่อนนะครับ อ่าว่าเขาเปิดอ่า
ผมไปเจอใน TikTok มานะครับว่า
เปิดยังไงนะครับคนนี้เขาเปิด
เปิดรถ โดยไม่ต้องใช้กุญแจก็ได้
อ่าเดี๋ยวผมจะมาจับที่ TikTok ว่าเขาจะทำยังไงครับเดี๋ยวผมจะไขแก้เอ่อ
นี่นะครับรถ ดูผม อันนี้ปลดล็อกนะครับ
ไขข้อข้องใจให้กับทุกคนนะครับว่า
อ่าปลดล็อกอยู่
ทำไมเขาถึงเปิดได้ครับเพราะว่ามันมีหลายหลายหลายคนที่ทำ
ล็อกอยู่ อ่าแล้วผมจะวางกุญแจไว้นี่นะ
ช่อง YouTube นะฮะเขาก็
ทีนี้
ไปทำกันนะครับ
ตามมาดูกันเขาให้ดึง
อ่าวันนี้อยากเราอยากทำบ้างเมื่อวานทำผิดพลาดอ่ะ
นะครับ
มีฝั่งนี้
เอ่อ
ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็
ดึงทางนี้ หนึ่ง
อ่าฝั่งนี้สามนะครับ
สอง สาม
ฝั่งนี้สาม ฝั่งนี้สองนะครับ
หนึ่ง
อ่า
สอง นะครับ
อ่าแล้วก็ฝั่งนี้นะครับ
แล้วก็มาดึงนี่ หนึ่ง สองสาม
ฝั่งนี้สามนะครับ อ่า
หนึ่ง เนี่ยลองปลดล็อก
ฝั่งนี้สามเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะครับ
สอง อ้าว เอ้า ไม่ปลดเหรอ
เมื่อวานโอ้โห พอเราลงคลิปแล้วก็ถึงได้รู้ครับว่าเราทำผิด
มันปลดได้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เปิดนะครับ อันนี้ถือว่าปลดปกตินะ จะล็อกก่อน อ่ะ อ่ะกุญแจไว้นะครับ อันนี้คือล็อกแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยว ล็อกแล้วนะครับอ่ะ กุญแจผมจะวางไว้นี่นะครับ ทำเหมือนเขาเลยนะฮะนะครับมาทางนี้เลย กดตามเขาเลยนะครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวานผมกดฝั่งนี้สองใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วมันต้องสาม หนึ่งสองสามนะครับมามานี่ ประตูหลังนะครับหนึ่งสองนะครับ มาฝั่งนี้เลย ฝั่งนี้ก็สามนะครับ หนึ่งสองสามนะฮะ เดี๋ยวมาลุ้นฝั่งนี้นะครับ ว่าฝั่งนี้จะเปิดได้ไหมฮะ หนึ่ง สอง สามไม่ได้ครับ เพราะว่าถือว่าปลอดภัยที่สุดฮะ คืออันเดี๋ยวผมเฉลยดีครับ คืออย่างนี้นะครับ คือคนที่เขาเล่น TikTok นะบางครั้งเขาบอกเราไม่หมดนะฮะ กุญแจมีสองดอกจริงนะฮะ แต่บางครั้งนะฮะ เขาจะให้กุญแจเนี่ยฮะ ให้กับคนที่มือกล้องนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดทีนะฮะ หนึ่ง สอง เอา เห็นไหมครับ What the fuck? เปิดได้นะครับ เพราะว่าอะไรครับ นี่ คือรีโมทนะฮะ จะให้คนที่เอ่อเป็นมือกล้องกดให้นะครับ ก็ ก็สรุปแล้วนะครับเอ่อเคสแบบนี้นะฮะที่ว่ารถอ่ะสามารถเปิดได้เองนะครับ โดยที่ว่าเอา เอารีโมทไว้ตรงนี้นะฮะ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าโอเคทำถูกต้องนะ เดี๋ยวจะลองคันนี้ให้ดูนะครับ ลองคันดูคันนี้ดูว่าคันนี้ได้ไหม เพราะว่าคันนี้ คันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ Honda Jazz ปี ศูนย์แปด นะคันนี้ก็ใช้กุญแจรีโมทเหมือนกันนะฮะ อ่ะ มาดูเลยครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง นะครับ อ่ะ ถือว่า มาเลยครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ลุ้นครับ ลุ้นครับ กุญแจอยู่ฝั่งนี้นะฮะ เห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม ไม่มีอะไรครับ มันต้องใช้รีโมทอย่างเดียวครับ เพราะว่าขอให้ทุกคนฮะสบายใจได้ว่าถือว่าจบแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเอ่อให้ทุกคนสบายใจนะฮะว่าถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิป TikTok นะฮะ เพราะว่า มีการเปิดทดลองให้ดูแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครดูแล้ว ให้คิดเอ่อให้ไตร่ตรองให้ดูก่อน ให้ไตร่ตรองก่อนนะ เพราะว่าบางครั้ง TikTok ก็ทำสนุกสนุกขำๆนะฮะ ก็ บางครั้งที่ผมดูไปก็ตกใจนะ เพราะว่าเฮ้ยเราจอดรถไว้เนี่ยกลัวว่าจะ คือของหายอยู่ๆก็มีมิจฉาชีพมาเปิดรถอย่างนี้ได้ก็ถือว่าเสร็จเลยนะครับ ถือว่าของอะไรที่เรามีค่าเนี่ย ถือว่าหายนะ ทรัพย์สินที่มีค่าที่ไว้ในรถนะฮะ ถ้าเกิดว่าเปิดได้แบบนี้ก็ นะฮะต้อง ลำบากนิดนึงนะฮะ แต่ว่าผมทดสอบแล้วฮะเรียบร้อยแล้วตั้งสองคันแล้วคันนี้นะฮะตั้งสองคันแล้วก็ถือว่าโอเคนะ เปิดไม่ได้นะครับ แต่ว่าพอดีช่างเขาบอกเอ่อผมนิดนึงเขาบอกมีอีกรุ่นหนึ่งที่มันเปิดได้แต่ว่าเราต้องมีรีโมทนะครับ เอ่อบางรุ่นนะครับ บางรุ่นถ้าเกิดว่าเราเปิดได้เนี่ย คือเราต้องมีรีโมทติดกับตัวอย่างนี้นะครับ เนี่ยติดกับตัวอย่างนี้นะครับ เนี่ย คืออยู่ใกล้ๆตัวใกล้ๆมืออย่างนี้นะครับ คือคือว่ามันสามารถเปิดได้นะครับ อืมแต่ว่าตัวนี้เปิดไม่ได้นะ ตัวนี้ต้องกดตัวนี้นะครับ เนี่ยต้องกดกดปุ่มนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีปุ่มตัวเนี้ยกดได้นะครับ อันนี้คือล็อกได้ นะฮะเห็นไหมครับ นี่ อันนี้คือล็อกได้นะครับ อ่าถ้าเราจะเปิดก็คือนี่เรากดได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ่อไป ไปเปิดเอ่อประตูอย่างที่รอบๆ อย่างที่ TikTok เอ่อทำนะฮะ ไม่สามารถเปิดได้นะครับ สบายใจได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะ กดแชร์นะ กด subscribe นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ